ครับวันนี้พามาพบกับลุงรัตน์นะครับ
ครับผม
โบเกอร์สุพจน์นะครับทำแปลงมันฝรั่งตอนนี้ลุงรัตน์ฉีดซากุระเขียวกับซากุระฮิเมตกี่รอบแล้วครับตอนนี้
ได้สองรอบแล้ว
ไปสองรอบนะครับ
สองรอบแล้วเนี่ย
เป็นอีกรอบหนึ่งใช้ฮิวเมตเนาะผสมยาคุมหญ้านะครับ เป็นรวมทั้งหมดใช้ไปแล้วสามครั้งนะครับ มาดูลักษณะของมันฝรั่งนะครับที่ใช้ ซากุระฮิวเมตกับซากุระเขียวนะครับฉีดพ่นนะครับ
มันจะไม่เหมือนกัน
นะครับต้นนะครับจะสมบูรณ์นะครับใบจะใหญ่นะครับตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ดูสังเกตได้นะครับว่าใบเนี่ยไม่สลบนะครับใบจะตั้งนะครับใบตั้งไม่มีสลบนะครับ ตอนนี้มันฝรั่งอายุได้สี่สิบห้าวันแล้วนะครับตอนนี้ ทั้งแปลงนะครับให้ดูช้าๆนะครับทั้งแปลงนะครับจะไม่พบโรคเหี่ยวเขียวนะครับ ไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีสักต้นนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ ผมเดินดูตอนทั้งแปลงเลยครับยังไม่เจอโรคเหี่ยวเขียวนะครับ
ไม่มี
เพราะว่าเราใช้กรดฮิวมิกนะครับ พ่นตั้งแต่ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับนี่ครับทั้งแปลงนะครับไม่มีเหี่ยวเขียว นะครับซึ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงข้างๆนะครับ สังเกตนะครับเวลาบ่ายสองนะครับดูใบนะครับสังเกตใบนะครับ ใบจะซบนะครับอากาศร้อนแดดร้อนๆเนี่ยอากาศใบจะซบ นะครับแล้วดูลักษณะใบนะครับใบจะลู่ลงมานะครับใบจะซบนะครับซึ่งตรงข้ามกับแปลงนี้เลยนะครับ แตกต่างกัน นะครับ นี่คือเวลาบ่ายสองนะครับ